ตีได้ปะตรงไปมา
ตรงเวมาร์กมันจะโดนขายื่นมะต้อง หลังๆหน่อยปะ
ไม่นะครับ ตรงนี้
นี่ต้องตรงเนี้ยต้องตรง
ยืนได้นะครับ
กลางได้เลยมั้ง
กลางเลยได้
ตรงกลางเหรอ
ตรงกลางยืนได้เลย
ตีได้แต่
ตรงกลางนะอย่าไปเยื้อไปข้างหน้าใช่ไหม
ถ้าเข้าไปในวงอะน่าจะโดนพี่
อือฮึ
จำ
เข็มหนึ่ง
เข็มเอ
เข็มจริง ไม่ใช่บอล เขียนเองแล้วก็เขียนมา
เฮ้ย
คือว่า
ชีว่า
โอ้ยถือว่า
กรอบจริง
อืม ปัดสลับด้วย
บนล่างครับ
บนล่างชีว่า
บนล่างเราอยู่บนเลยแล้วกันไปแล้ว
ชีว่านะครับ
นั่งลั่นปีกว่ะ
เออ
กดที่ว่า
อะไร
ติด
ไม่ตะโกนชื่อท่าไง
เออเจอโอ้โ
เออ
เชื่อ
ห
ย่าตะโกนว่าย่าอย่างเงี้ยนะ
เออ
มันไม่มีแล้วอ่ะย่า
เยอะ
ทีเดียวแบบ ลอยไปโดนทุกคนในที่เลย
ดู
<laughs> คือว่า
ใช่ทั้งที่
เบ่งเบ่งพลังแรงเกิน
เฮ้ยโทษ
ได้
โลหนา เดี๋ยวพลาดหมดทุกอย่างเลย
อื้อหืออยู่ตรงกลาง
สวยครับสวยครับ
ไอ้ อยู่ดีเหมือนมันก็เนียนขึ้นมา
เออ
ดื้อๆอะ
กำลังใจมันมา
<laughs>
แทงไม่มีเลปิซอน
ไม่ใช่
นี่ไงแอดโด ดูเบาเลย
เออ
มีปีกตรงนี้ด้วย
อ่ะ
น้ำเงินล่าง
ไม่ตะโกนนี่ตายไปแล้ว
เหม็นที่บ่าย
เออ โอ้เกือบตาย น้ำเงินซ้ายขวา
ไม่ซ้ายไม่ขวาไม่ขวา
เรา
ได้ครับได้ครับ
ซ้าย
แต่เมฆวิ่งไปซ้ายนะ
เออ
ใช่
น้ำเงินเฉียงล่าง
มุมเมฆคือ เมฆหันจากตรงนั้นเข้าไปที่บอสอะ
ตอนนี้เราแบบออนไฟจัดอะอะไรก็ได้ละ
เลยไม่รู้ว่าอยู่ทางไหน
ผมเป็นอะไรก็มา
อย่าไปงงไว้เรามันวง
อื
เราเป็นวอง
เรากู
รอมีโซเชียลิสมา
วอง เฮ้ย
วงวงกาไว้
วงมาแล้ว
วองกาโว
อืม
บอกเก่า
ซ้ายล่าง
ไอ้นี้แหละ ถลนจัด
ขาดแค่หางเดียว
เมื่อกี้
แล้วก็
จำตลอดไป
ตลอดไปเหรอ
แล้วก็หลังซ้ายล่างเสร็จกดยาได้
บนล่างบนล่าง
เอ๊ะโอเค กลางวง อีก10 วิกดยาได้
กลางวงมั้ย
แบบ สต็อกบนล่าง
บนล่าง
ก็ต้องบนล่าง
เดินมา
อืม
อีวนแกไอ้เหี้ย
อืมล่าง
ยังกระโดดล็อก
หนึ่ง
หนึ่งครับ
เฮ้ย โดน damage down ไปแล้วรอดรอดรอดสอง สาม
สองเลขสอง
แต่ไม่
สี่
บนล่างบนล่าง
เอ้ย
แทงฮิวเมนแทงนะครับ
อืม
บัตเตอร์
มีมีเบรกได้ไหม
ต่อทางเนี้ย
ฮัลโหล
รอเบรกสามเลยรอเบรกสอง
รอเบรก รอทีบีสองเออ
อืม
มันน่าจะขึ้นพอดีปะไม่ขึ้นหรอก
อืม เนี่ยกำลังจะขึ้นน่าจะโดนเนี่ยขึ้นละขึ้นละ
ใกล้ได้แล้วใกล้ได้แล้วรอเลยรอ สวย
สต็อกบนล่าง
บนล่าง
บนล่างที่เกียดดีป่ะ
ดี โดน
Knockback คน
รอสิงโต
คนอีกหนึ่งที
รอสิงโต
อุ้ย
คนอีกหนึ่งทีบนล่าง
อุ้ย
รอสิงโตบนล่างบนล่าง
บนล่าง หนี
ตอนนั้นเบส
มือ
อืม
เอ้ย
อืม
เบิร์ดเลยเบิร์ดเลย
พูดชิบหายดิจิทัลซ้อน
ข้างใกล้
สต็อกไม่ขวางไพ่
ข้างใกล้
โอเค ข้างใกล้เต็มเตียง
ท่านนะ
ไททัน
เอ็กไกลเอ้ยเอ็กใกล้ใกล้
เอกใกล้เอกใกล้เอกใกล้ไททัน
ไอ้ไททัน
เอกใกล้ไททันข้าง ข้างใกล้ชีว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
ข้างใกล้ชีว่า
แต่ว่า ข้างใกล้ได้เลยนะ
ข้างใกล้ชีว่า
ย้ำก่อนย้ำก่อนย้ำก่อน
โอเค
พะวงไหม
ข้างใกล้
โอเคครับ
ชีว่านะ
ผมอยู่ได้
อืม
อยู่ได้ตีเลยที่นี่
ได้ครับ
ชีว่า โอเคหกเปอร์ สู้เขาทุกคน
คิวผมนะครับ
ได้ครับ
สามเปอร์
One dude why don't you just die?
เออ หนึ่งเปอร์
เออเอ้ยทันแล้วมันมีอีกนิดหน่อย
เฮ้ย
หนึ่งเปอร์
มันมีอีกนิดหน่อย
วัด
เฮ้ย
เออ
ตีสองทีตีสองที
ได้แล้วได้แล้วได้
เออ
ไม่ของ
แล้ว
เออสาธุ
โอ้เดี๋ยว
เว้ย รวมกันรวมกันรวมกันห้ามตายจำได้
ยัง ยังไม่มีอะไรแล้วนะ
วู้
โอเค
โอ้ในที่สุด
เย
ไอ้จ๋าได้ซ้อมตอนตีสอง
้ <laughs>
ยังไม่ได้ดูอะดิ
I have no idea what next.
ดูก็ ไม่ได้ดู
ยังไม่ได้ดู
ดูวิดีโอกันแล้วกัน
ไม่รู้ละแคปไกอาไว้ก่อน
โอ้ โหไม่ ได้ดูเนื้อเรื่องเลย
I have no idea what next.
ไอ้นี่มันใครเนี่ย
Neutron.
ใน
สกิปมา
<laughs>
ไอเชียนไอเชียน
มันเป็นอะไรกับไกอา
อืม
เป็นคู่รักกันในสมัยก่อนไป
เป็น
อ๋อ
คู่ชีวิตมาราชาติปางก่อน
เออ
ฮะ
ใช่เหรอ
ใช่
นึกว่าพ่อ
ฮะ <laughs> วิวฟูเฮอร์พอดันโนเติร์ด
Yes, I remember.
Idol of Darkness
อืม
<chuckles>
Mine was the seat of Logres.
เชี่ยจริง
เอาว่ะ
เฮ้ย
เนี่ยใช้ไฟฉายขยายร่างของโดเรมอน
นั่งกลับไปดูเนื้อเรื่อง
เห็นนั่นไหมเมฆ
แปะภาพแห่งความภาคภูมิใจไว้ก่อน
เห็นประโยคนั้นไหมเมฆ
เออ
ผมได้ยินใน
ว่าไงพวกเรา
ออลี
รีเซ็ตได้เลยใช่ไหม
เอ้ย ตีฉันเลยเหยียบฉันสิ
เห็นประโยคนั้นไหมเมฆ
จำ
แล้วเขาก็จะทำเออี
ตินตินแอร์แต่เริ่มเลยแล้วกันงั้น
แม่ง แม่งมาอีกแล้วว่ะไอ HP down to one เนี่ย mechanic เฮงซวย
เออ